ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 5 คำนำ การทดสอบที่กำหนดโดยจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์เต็มไปด้วยวิกฤตถังซานทำงานหนักและในที่สุดก็ผ่านด่านได้สำเร็จสมาชิกคนอื่นๆของทีมเช็คก็ผจญภัยครั้งแล้วครั้งเล่า ความยากของระดับที่ 6 ถัดไปจะเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ถังซานพิจารณาว่าจะนำผู้เล่นต่อหรือยอมถอยอย่างกล้าหาญและทิ้งระดับต่อไปนี้ บทที่ 390 โลกที่ผู้แข็งแกร่งกินผู้อ่อนแอ เจ้าต้องการเข้าไปในพระราชวังดาบศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ เสียงเอาแต่ใจดังขึ้นในจิตใจของถังซานและเสียงอันสง่างามนั้นก็ไม่มีใครคัดค้านได้ หน้าผากของถังซานได้ขับเหงื่อเม็ดใหญ่ออกมามากมาย และการบังคับที่ปรมาจารย์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์ส่งมาก็รุนแรงเกินไป รัศมีแห่งจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเทพสมุทรเปล่งประกายเจิดจ้ายิ่งขึ้นไปอีกหากปรมาจารย์ดาบศักดิ์สิทธิ์มีปัญหาเขาจะระเบิดจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพสมุทรเป็นครั้งแรกจากนั้นจึงนำทุกคนหนีจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ อย่างไรก็ตามถ้าเขาระเบิดด้วยจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ในเวลานี้เขาจะกลายเป็นเป้าหมายที่เป็นที่ต้องการตัวมากที่สุดของเผ่าอสูรทั้งหมดอย่างแน่นอน และมันจะยากมากสำหรับพวกเขาที่จะปรากฏตัวในทวีปนางฟ้าในอนาคต และถ้าเขาเผาจิตสำนึกของเทพสมุทรนี้เขาก็จะมีความหวังเพียงเล็กน้อยในการกลับมาสู่อาณาจักรเทพในอนาคต เพราะเขาสูญเสียพิกัดของอาณาจักรเทพจากนั้นเขาจะพบอาณาจักรเทพอีกครั้งแต่จะยากกว่าหาเข็มในกองหญ้า แต่ถึงอย่างนั้นหากปรมาจารย์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์ต้องการบังคับให้เขายอมจำนนจริงๆเขาก็ทำได้เพียงเลือกที่จะระเบิดความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเทพสมุทรเท่านั้น ท้ายที่สุดคราวนี้เป็นปรมาจารย์แห่งวังดาบศักดิ์สิทธิ์ที่มาที่นี่และเมื่อมองไปที่น้ำเสียงที่ดุดันของอีกฝ่ายเขาไม่สามารถแม้แต่จะโกหกเขาได้ และครั้งนี้เขาไม่ได้อยู่คนเดียวแต่มีเพื่อนของเขา4 คนอยู่ข้างหลังเขา และเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนสำหรับเขาที่จะปล่อยให้คู่ของเขาตกอยู่ในวิกฤตเพื่อเห็นแก่ตัวเขาเอง อย่างไรก็ตามสาเหตุที่เขาไม่ระเบิดในครั้งแรกเพื่อพาคนออกไปเพราะเขารู้ว่าอสูรที่อยู่ห่างไกลไม่สนใจมดในสายตาของพวกเขา ตั้งแต่แรกเขาค้นพบว่าปรมาจารย์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่ใช่ร่างจริงอยู่ที่นี่ ในการเกิดใหม่ของราชาเทพรุ่นหนึ่งถังซานค้นพบทันทีว่าปรมาจารย์ดาบศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าเขาควรเป็นเพียงส่วนหนึ่งของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งเป็นสาเหตุที่เขามีความมั่นใจที่จะหลุดพ้นจากจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์และสามารถหนี นอกจากนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์จำนวนมากได้บูชาอสูรในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แม้ว่าอสูรจะไม่ได้รับการต้อนรับเผ่าพันธุ์มนุษย์แต่พวกเขาก็ยังเต็มใจที่จะยอมรับเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ทรงพลัง อย่างไรก็ตามหากเผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่ต้องการเข้าร่วมพลังของตระกูลอสูรตระกูลอสูรก็ไม่สนใจ อย่างไรก็ตามในสายตาของตระกูลอสูรความแข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่สามารถแข็งแกร่งกว่าพวกเขาได้ นี่คือทัศนคติของเผ่าอสูรที่มีต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่แข็งแกร่งนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมปรมาจารย์ดาบศักดิ์สิทธิ์พบว่าถังซานมีความสามารถที่ดี และมีเพียงแค่จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ได้ลงมา แน่นอนเพราะความคิดนี้น้ำเสียงของเขาค่อนข้างหยาบคายในสายตาของถังซาน แต่โลกฟาหลันเป็นโลกที่อ่อนแอและแข็งแกร่ง และปรมาจารย์ดาบศักดิ์สิทธิ์ไม่คิดว่าจะมีปัญหากับน้ำเสียงของเขา คุณสมบัติของข้าไม่ตรงกับพวกเจ้าแม้ว่าข้าจะเข้าร่วมพระราชวังดาบศักดิ์สิทธิ์ข้าเดาว่าคงยากที่จะได้รับความสนใจ ถังซานกล่าวด้วยความยากลำบาก หือ ปรมาจารย์ดาบศักดิ์สิทธิ์เลิกคิ้วเมื่อได้ยินคำพูดนั้นและแสงที่เฉียบคมจากดวงตาของเขาไปยังถังซาน เจ้ามนุษย์ เจ้ามาทำอะไรที่นี่ถ้าเจ้าไม่เห็นด้วยกับทรัพย์สมบัติ ข้ามาเพื่อขัดเกลาจิตใจของข้า ขัดเกลาพลังจิตของเจ้า ยโสเจ้ามาภูเขาศักดิ์สิทธิ์เพื่ออะไร เสียงอันน่าเกรงขามของปรมาจารย์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์ก็ระเบิดขึ้นในจิตใจของถังซานอีกครั้ง และเนื่องจากคำตอบของถังซานทำให้เขาโกรธแล้ว คราวนี้เสียงของปรมาจารย์ดาบศักดิ์สิทธิ์ก็มีร่องรอยของการโจมตีจากจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ด้วย มันต้องการเห็นความเชื่อมั่นของเด็กชายเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่อยู่ข้างหน้าเขาและกล้าที่จะพูดว่าเขามาที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์เพื่อขัดเกลาพลังจิตของเขา บูมบูมบูม โดยทั่วไปแล้วเสียงของปรมาจารย์ดาบศักดิ์สิทธิ์จะระเบิดในทะเลจิตวิญญาณของถังซาน และทะเลจิตวิญญาณของถังซานก็เดือดทันทีและแกนจิตวิญญาณที่แขวนอยู่ในนั้นก็ยิ่งสั่นสะเทือนมากขึ้น เมื่อเผชิญกับการโจมตีของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของปรมาจารย์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์ แกนวิญญาณเริ่มต่อต้านโดยอัตโนมัติโดยไม่คาดคิดและร่องรอยของรัศมีสีทองค่อยๆแพร่กระจายจากแกนวิญญาณไปยังทะเลวิญญาณทั้งหมด ภายใต้รัศมีสีทองทะเลแห่งจิตวิญญาณซึ่งเดิมเป็นคลื่นที่กระทบกระเทือนเริ่มสงบลงแต่ถังซานก็รู้สึกได้เช่นกันว่าพลังงานที่เขาสะสมอยู่ในแกนวิญญาณในช่วงเวลานี้ถูกใช้ไปเกือบหมดแล้ว โอ้ข้าไม่ได้คาดหวังว่าพลังทางจิตวิญญาณของเจ้าจะมีรากฐานนี้ในระดับเดียวกัน เจ้ามีทุนที่น่าภาคภูมิใจ ตอนนี้ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งเพื่อมอบตัวไม่อย่างนั้นเกรงว่าเจ้าจะตาย ข้าคิดว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์เป็นหนึ่งในสมบัติของโลกฟาหลันของข้าและทุกเผ่าพันธุ์ในโลกฟาหลันควรมีสิทธิ์ที่จะสังเกตมัน โลกฟาหลันให้กำเนิดทุกเผ่าพันธุ์ในโลกและทุกเผ่าพันธุ์เท่าเทียมกัน แม้ว่าผู้สูงศักดิ์จะได้รับการเลี้ยงดูจากธรรมชาติอย่างมีเอกลักษณ์ แต่ผู้สูงศักดิ์ไม่ควรกดขี่ประชากรอื่นๆในโลกฟาหลัน เพราะความแข็งแกร่งอันทรงพลังของพวกเขาในขั้นสุดท้ายวิเคราะห์พวกเราทุกคนพวกเขาคือคนที่มาจากโลกฟาหลัน ถังซานไม่ได้ตอบคำถามของปรมาจารย์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์แบบตรงๆแต่กลับแสดงความคิดถึงความเท่าเทียมกันของทุกเชื้อชาติ ความเท่าเทียมเหรอ เรื่องตลก เป็นเรื่องตลกจริงๆเจ้าไม่รู้หรือว่าสิ่งที่เรียกว่าความเสมอภาคของเจ้าเป็นเพียงการกุศลประเภทหนึ่งจากผู้แข็งแกร่งไปสู่ผู้อ่อนแอ ข้าได้รับพรโดยธรรมชาติโดยโชคชะตามดของเจ้าไม่สามารถจับคู่ได้เป็นเรื่องปกติที่จะยืนบนหัวของเจ้า ในทางกลับกันหากเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเจ้าได้รับพรจากโชคชะตา เจ้ารับประกันได้ไหมว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเจ้าจะรักษาความเท่าเทียมที่เจ้าเรียกว่าความเท่าเทียมที่เรียกว่าเจ้านั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าเสียงคร่ำครวญที่ปราศจากโรคของคนอ่อนแอของเจ้า เราทนได้การดำรงอยู่ต้องขอบคุณความโปรดปรานของเจ้าที่เจ้ามาบอกข้าเกี่ยวกับความเท่าเทียมกัน ทวีปนางฟ้าเป็นโลกที่ผู้แข็งแกร่งกินผู้อ่อนแอ อาจกล่าวได้ว่าทั้งจักรวาลเป็นโลกที่ผู้แข็งแกร่งกินผู้อ่อนแอ หากวันหนึ่งพลังที่แข็งแกร่งกว่าเราค้นพบการดำรงอยู่ของดาวสีน้ำเงินเจ้าคิดว่าพวกเขาจะเท่าเทียมกันกับเราหรือกลืนเราทั้งหมดในครั้งเดียว คนอ่อนแอไม่มีสิทธิ์พูดถึงความเสมอภาคและความเป็นธรรม ตอนที่391เผ่าพันธุ์มนุษย์อย่ายอมแพ้ คำพูดของปรมาจารย์ดาบศักดิ์สิทธิ์ทำให้ถังซานเข้าใจว่าไม่ว่าเขาจะพูดด้วยเหตุผลอะไรก็ตามอีกฝ่ายก็ไม่สามารถฟังได้ เพราะในแนวคิดของพวกเขาไม่มีความเท่าเทียมกันของทุกเชื้อชาติ อย่างไรก็ตามถังซานไม่ได้คาดหวังว่าความคิดเห็นของเขาจะได้รับการยอมรับจากอีกฝ่ายหนึ่งหรือสองครั้ง อย่างไรก็ตามเผ่าอสูรได้ปกครองโลกฟาหลันมาหลายปีแล้วและแนวความคิดมากมายได้ฝังแน่นอยู่ในจิตใจของพวกเขามานานแล้ว หากเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ข้าเป็นผู้นำ ข้าก็รับประกันได้ว่าพวกเขาจะปฏิบัติต่อผู้คนจากทุกเชื้อชาติอย่างเท่าเทียมกัน และจะไม่กดขี่เผ่าพันธุ์อื่นเพราะความแข็งแกร่งของพวกเขา แม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่เห็นด้วยกับมุมมองของเขาแต่ถังซานก็ยังต้องพูดสิ่งที่เขาคิด ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้ามาที่นี่เพื่อนำมนุษย์งั้นหรือแล้วแต่เจ้าหรือเจ้าเป็นเด็กที่ยังไม่ถึงระดับเทพและเจ้ามีน้ำเสียงที่หนักแน่นเช่นนี้ และเจ้ายังต้องการครอบครองเผ่าพันธุ์มนุษย์ในโลกสีฟ้าทันใดนั้นปรมาจารย์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์ก็จับคำพูดของถังซาน ในโลกฟาหลันมีเผ่าพันธุ์มนุษย์มากมายที่ทะลวงไปถึงระดับพระเจ้าตั้งแต่สมัยโบราณแต่พวกเขาไม่เคยพูดว่าพวกเขาต้องการครองเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมด แม้แต่องค์กรไถ่ถอนของพวกเจ้า พวกเขาไม่กล้าพูดว่าพวกเขาสามารถปกครองเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดได้ ปรมาจารย์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์ก็เยาะเย้ย บอกตามตรง ตอนที่เจ้าพูดประโยคแรกที่หักล้างข้าข้ามีความคิดที่จะฆ่าเจ้า แต่สิ่งที่เจ้าพูดเมื่อกี้ทำให้ข้าสงสัยเล็กน้อย ข้าตัดสินใจไม่ฆ่าเจ้าในตอนนี้ดูซิเจ้าจะไปได้ไกลแค่ไหนในโลกฟาหลันด้วยความทะเยอทะยานสูง เสียงของปรมาจารย์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์ดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าหนูโลกนี้ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความเท่าเทียมกัน ความเท่าเทียมกันทั้งหมดของเจ้าขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งที่เจ้ามีหากวันหนึ่งเจ้าสามารถไปถึงส่วนสูงของเราได้จริงๆบางทีเจ้าอาจจะมาคุยกับเราได้นะเรียกความเท่าเทียมกันและตอนนี้เจ้าไม่มีคุณสมบัติ ในทำนองเดียวกันหากวันหนึ่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเจ้าสามารถเติบโตจนแข็งแกร่งเหมือนเผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ของเรา เจ้าก็จะมีคุณสมบัติที่จะนั่งบนพื้นฐานที่เท่าเทียมกับเราและเจ้าย่อมมีความเสมอภาคในปากของเจ้าโดยธรรมชาติ อย่างไรก็ตามหลังจากผ่านไปหลายปี เวลาได้พิสูจน์สิ่งหนึ่งอย่างดีนั่นคือเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเจ้าจะไม่มีวันเติบโต และข้ายังสงสัยว่าหากปราศจากพรของเผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ของเราเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเจ้าอาจถูกอสูรเหล่านั้นฆ่า อย่างไรก็ตามเผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ของเรายังคงให้เหตุผลกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเจ้า แต่กลุ่มของอสูรจะไม่สามารถรับได้ไปพร้อมกับเจ้าหากเจ้ามีเหตุผลก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะพูดคุยเกี่ยวกับความเสมอภาคและความเป็นธรรมกับเจ้า ฮ่าฮ่า เสียงดังของปรมาจารย์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์ดังก้องกังวานอยู่ในใจของถังซานและถังซานรู้สึกว่าปรมาจารย์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์ก็ควรพูดถึงความสุขด้วยไม่เช่นนั้นจะพูดกับเขามากขนาดนี้ด้วยตัวตนได้อย่างไร แต่ไม่ว่าปรมาจารย์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์จะพูดมากขนาดไหนมันก็เป็นไปไม่ได้ที่ถังซานจะเห็นด้วยกับความผิดพลาดของมัน อสูรมีเหตุผลหรือไม่หากเผ่าอสูรนั้นสมเหตุสมผลจริงๆก็จะไม่มีกลุ่มมนุษย์จำนวนมากที่ฆ่าโดยกลุ่มอสูรโดยไม่มีเหตุผล มันพินาศภายใต้การล่าของอสูรหรือไม่มนุษย์นั้นฉลาดมากโดยเนื้อแท้ แม้ว่าพวกเขาจะไม่มีความสามารถในการแปลงร่างอสูรจากอสูร ถังซานเชื่อว่ามนุษย์จะอยู่รอดได้อย่างแน่นอนจากการคุกคามของอสูรอย่างไรก็ตาม หลายปีที่ผ่านมาเมืองของเผ่าอสูรบางเมืองถูกสร้างขึ้นโดยเผ่าพันธุ์มนุษย์ และเมืองเหล่านั้นไม่เหมือนกับการป้องกันการบุกรุกของอสูรถังซานจึงเชื่อว่าแม้จะไม่ได้รับพรจากเผ่าอสูรเผ่าพันธุ์มนุษย์คงอยู่ได้อย่างแน่นอนแม้แต่สภาพแวดล้อมก็ยังดีกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ ข้ายังไม่สามารถเห็นด้วยกับความคิดเห็นบางอย่างภายใต้ความคิดของเจ้า เผ่าพันธุ์มนุษย์ของเรานั้นฉลาดโดยธรรมชาติและในขณะเดียวกันก็สงบสุขมาก เราสามารถอยู่ร่วมกับเผ่าพันธุ์ใดๆในโลกฟาหลันได้เราไม่เคยคิดที่จะกดขี่สายพันธุ์อื่น และถ้าเจ้าไม่พึ่งพากองกำลังอันทรงพลังเพื่อข่มเหงเราเราจะยอมจำนนต่อเจ้าหรือแม้แต่เป็นข้ารับใช้ของเจ้าทาสของเจ้าได้อย่างไร ข้าเชื่อเสมอว่าไม่มีความแตกต่างระหว่างสวรรค์และโลกที่เรียกว่าสูงและต่ำ ดังนั้นข้าไม่สามารถยอมจำนนต่อเจ้า คำพูดของถังซานนั้นดังก้องและทรงพลังแต่ในสายตาของปรมาจารย์ดาบศักดิ์สิทธิ์มันเป็นเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น อย่ากังวลข้าบอกว่าข้าไม่ได้ฆ่าเจ้าข้าจะไม่ฆ่าเจ้าแน่นอนชีวิตน่าเบื่อมาก หายากที่จะเจอสิ่งที่น่าสนใจเช่นนี้ เผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ถ่อมตนมาเถอะรอสักวันเจ้าจะทำได้จริงๆเมื่อข้าทะลึงความสูงปัจจุบันของข้า บางทีข้าอาจจะคุยกับเจ้าดีๆเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าความสงบจากปากของเจ้า สำหรับตอนนี้เจ้ายังคงพยายามเอาชีวิตรอดแม้ว่าจะไม่มีกฎเกณฑ์และไม่มีการสังหารใดๆในการแข่งขันภูเขาศักดิ์สิทธิ์ แต่การแข่งขันจะดุเดือดขึ้นในช่วงหลังๆ อัจฉริยะของเผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ของข้าจะไม่ให้เกียรติเจ้าสักคนเดียวให้ไปที่บนยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ ทันทีที่คำพูดของปรมาจารย์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์หายไปร่างกายของมันก็พังทลายลงทันทีและสลายไปในขณะเดียวกันพลังแห่งกาลเวลาที่ห่อหุ้มถังซานและอู่ปิงจี้ก็หายไปในทันที ถังซาน อู่ปิงจี้ เฉิงจือเฉิง กูหลี่และตูไปตระหนักว่าพวกเขาสามารถควบคุมร่างกายได้อีกครั้ง อูปิงจี้หันไปมองถังซานดวงตาของเขาเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม แต่ถังซานไม่มีเวลาตอบคำถามของอูปิงจี้ในขณะนี้ เพราะด้วยการจากไปของปรมาจารย์ดาบศักดิ์สิทธิ์พวกเขาอยู่ในพื้นที่ทดสอบอีกครั้งที่ดวงดาวเปลี่ยนไปและทิวทัศน์เบื้องหน้าพวกเขาทั้งห้าก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง และทันใดนั้นรูปปั้นขนาดใหญ่ของจิ้งจอกสวรรค์ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขาทั้งห้า ระวังตัวด้วยทุกคนเราน่าจะไปถึงระดับที่ห้าแล้วเสียงของถังซานดังขึ้นในหูของทุกคน ทันทีที่คำพูดของเขาลดลงรูปปั้นของจิ้งจอกสวรรค์ที่อยู่ข้างหน้าดูเหมือนจะมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที ดวงตาที่ปิดของจิ้งจอกสวรรค์ก็เปิดออกและในทันทีต่อมารัศมีสีเทาขาวก็ระเบิดออกมาจากดวงตาของจิ้งจอกสวรรค์